เรื่องที่เราได้ยินมาเนี่ยนะอย่าไปหลงเชื่อทั้งหมดนะ ต้องให้มันเป็นเรื่องจริงซะก่อนพิสูจน์ทราบซะก่อนว่าเรื่องที่เรารู้มาเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะแล้วเราจะ ถ้าเรานะเราจะเก็บที่จริงแล้วรู้มาแล้วก็ต้องรู้ไว้นั่นแหละนะไม่ใช่รู้มาเป็นเรื่องจริงเรื่องไม่ดีคนอื่นก็เอาไปบอกต่ออีกไม่ใช่นะไอเรื่องของคนอื่นเนี่ยนะรู้มาแล้วถึงแม้จะเป็นความรู้ที่รู้จริงแล้วไอ้นี่มันผิดจริงแล้วไอ้แบบนี้เนี่ยนะเก็บไว้นะเก็บไว้ในตัวของเราไม่ต้องไปบอกใครนะส่วนไอ้เรื่องที่ไม่จริงนะก็ไม่ต้องไปยุ่งของเขานะเรื่องของเขาเราไม่ได้ไปรับผิดชอบอะไรเขานะแต่เรานี่ตรงข้ามนะยังไม่รู้เลยนะกี่เปอร์เซ็นต์มันผิดจริงหรือไม่จริงนะเอาแล้วนะคุยกันแล้วนะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะลาตักฟุมาไลซะละกะบิฮิอิลม์ไอ้เรื่องอะไรถ้าเราไม่รู้จริงเนี่ยอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปตามนะเดี๋ยวนี้ข่าว fake news มันเยอะนะใครจะเขียนอะไรก็ได้ใน Facebook นะจะแชร์จะโพสต์จะอะไรเนี่ยก็ต้องระวังนะไม่ใช่เห็นอะไรแปลกๆมานะแชร์แล้วนะโพสต์ไปแล้วในเฟซในไลน์ผลมารู้ทีหลังอ้าวนี่มัน fake news นี่ว่านะถ้าเรื่องไม่จริงข่าวปลอมนะก็เกิดปัญหาในสังคมบางครั้งเนี่ยนะทำให้ คนที่เป็นพี่น้องกันเนี่ยทะเลาะกันได้นะเพราะว่าแชร์เรื่องการเมืองคนละขั้วกันนะแต่เป็นวัยรุ่นเนี่ยนะบอลคนละฝั่งกันนะพอแชร์ไปแชร์มานะบางทีมันทะเลาะกันได้นะเพราะว่าเชียร์บอลคนละทีมกันนะนะไม่ได้นะอินนัสซัมอวัลบอ